สนใจแทงไหมคะพี่ขาเด็ดนะบอกไว้ก่อน
เด็ดอย่างที่เขาว่าจริงๆนะครับ แต่
แต่อะไรเหรอคะพี่อย่าบอกนะว่าพี่ป๊อตอะหนูอุตส่าห์โชว์ให้พี่ดูขนาดนี้เลยนะ
มันไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ แต่ พี่กลัวเมียครับ
งั้นก็แอบแอบไหมล่ะแล้วหนูจะไปรอพี่อยู่ตรงนู้นพี่ก็รีบตามหนูมานะถ้าเกิดมีคนแทงไปก่อนอันนี้ก็ไม่รู้ด้วยนะ
เฮ้ย เอาไงดีวะอยากแทงก็อยาก กลัวเมียก็กลัว เอาวะ ครั้งเดียวคงไม่รู้หรอกมั้ง
โอ้ยไอ้บาสไอ้ชั่วเรื่องนี้นะมึงต้องถึงหูเจ๊มนไอ้บาสมึงโดนแน่ เจ๊มนเจ๊มนเจ๊มนตื่นเจ๊มน
อะไรวะไอ้แฟง เสียงดังหาพระบิดามึงไง
โอ้ยเจ๊มนก็ไอ้บาสผัวเจ๊มันแอบไปแทง
แทงอะไรแทงปลาใช่ไหมไอ้นี่มันหัดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเหรอวะ
โอ้ยไม่ใช่เจ๊เจ๊ฟังผมนะไอ้บาสอะมันนัดน้องออยไป อี เนี่ย
มึงว่าไงนะมึงแน่ใจใช่ไหม
โอ้ยแน่กว่าแน่เจ๊ผมเห็นเต็มสองตา
อีบาสมึงตาย
ตายแน่บาสมึงอี โหยนั่นไงเจ๊เจ๊ดูทำดิโห
พร้อมไหมคะพี่บาส
ถึงพี่จะกลัวเมียแต่ตอนนี้ พี่พร้อมจ้ะ
งั้นก็เข้ามาแทงใกล้ๆเลยสิคะ
ว้าวมันเด็ดอย่างที่หนูบอกว่าจริงๆด้วยอ่ะ
กูไม่ไหวแล้วเว้ย
ไป อ๋อ เมียกูนี่หว่า
ไอ้ผัวเฮงซวยมึงมีเมียอยู่แล้วยังจะมาทำอะไรแบบนี้อีกเหรอฮะ
เจ๊เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อน
ใจเย็นเหรอมึงสองตัวจะแทงกันอยู่แล้วเนี่ยจะให้กูใจเย็นได้ไง
โอ๊ยที่บอกว่าแทงอะแทงนี่ต่างหากนี่
หวย
ผมแค่อยากแทงหวยอ่ะแต่ผมกลัวคุณรู้ผมก็เลยต้องแอบแทงตรงเนี้ย
ไอ้แฟง ไหนมึงบอกว่ามันสองตัวจะมาแทงกันไง
เอา แล้วใครมันจะไปรู้ล่ะก็ดูมันพูดกันดิใครจะไปคิดว่าแม่งจะมาชวนกันแทงหวย บ้าเปล่าวะ
ไม่รู้แล้วมาทำเป็นรู้ดี
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะเจ๊ยังไงก็ขอโทษเจ๊ด้วยนะที่ทำให้เข้าใจผิดอ่ะ
ผมด้วยนะเจ๊เจ๊ขอโทษนะครับขอโทษนะครับพี่ขอโทษครับ
พี่รักพาผมกลับไปทำแผลนะจี
ได้ค่ะไปค่ะไปเดี๋ยวเป่าเพียงๆให้นะ
แหม ทีนี้รักกันเชียว เจ๊ ขอแทงมั้งดิ
แทงปะล่ะ